น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มค่ะ วัตถุดิบก็มีหน่อไม้ส้มต้มไว้เรียบร้อยนะคะพริกกระเทียมหอมแดงคั่วค่ะพี่น้องจ้าต้นหอมผักชีไว้แต่งหน้าเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีข้าวคั่วน้ำปลาน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยค่ะซุปหน่อไม้ส้มแบบบ้านๆแซ่บๆค่ะ ไปค่ะมื้อนี้ซุปเป็นพริกเขียวเด้อค่ะเด้อพริกเขียวบ้านเฮาพริกใหญ่นะคะไปค่ะลงมือเฮ็ดเลยจ้า อันดับแรกแม่น้องวุ้นก็สิใส่พริกกระเทียมหอมแดงที่เราคั่วไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดนึงค่ะพี่น้องจ้าตำพริกกระเทียมหอมแดงของเฮาให้แหลกละเอียดค่ะพี่น้องจ้าตำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ พอตำพริกกระเทียมหอมแดงแหลกเรียบร้อยแล้วแม่นูนก็จะใส่หน่อไม้ส้มเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะตำละเอียดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่หน่อไม้ส้มที่เราทำการต้มไว้นะคะ แล้ว เราก็จะทำการปรุงเลยค่ะหน่อไม้ส้มนี่ใส่ประมาณขวดหนึ่งเนาะค่ะเนาะขวดน้ำดื่มเฮาขวดละสิบบาทนี่แหละค่ะพี่น้องจ้า ปรุงกันเลยเด้อค่ะแม่นูนใส่รสดีนิดนึงเพิ่มความนัวค่ะ ตามด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนเลยค่ะพี่น้องจ๋าตามด้วยข้าวคั่วประมาณสองช้อนนะคะ ขาดบ่ได้เด้อค่ะซุปต้องมีข้าวคั่วค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะมื้อนี้ใส่เป็นปลาร้าโตปลาร้ากระปุกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปลาร้าขวดของแม่น้องวุ้นหมดค่ะ ใส่ประมาณนี้ซะก่อนเด้อค่ะเด้อเราต้องซิมเบิ่งก่อนว่าหน่อไม้ส้มมันก็มีความเค็มอยู่แล้วถ้าเราใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็มค่ะต้องใส่จักหน่อยก่อนถ้ามันบ่แซ่บหรือว่าบ่นัวจั่งเพิ่มอีกตามด้วยต้นหอมผักชีค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะยั่วค่ะพี่น้องจ๋ายั่วก็คือตำค่ะตำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะนี่ค่ะตำแบบนี้เลยค่ะพี่น้องจ๋าตำจนกว่าเข้ากันดีซิมเบิ่งรสชาติแซ่บนัวขาดเหลืออิหยังเราก็ปรุงเพิ่มกันได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแม่น้องวุ้นก็ตำเรื่อยๆจนได้ได้หน้าตาแบบนี้ก็น่าสิโอเคแล้วค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะหวดมาเบิ่งหน้าตาของเฮากันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเป็นพริกเขียวเด้อค่ะพริกเขียวใหญ่บ้านเฮา บักพริกอันนี้ตำแจ่วแซ่บเด้อค่ะพี่น้องจ๋ามันจะไม่เผ็ดมากนะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแม่น้องวุ้นจัดจานผักของเฮามาแล้วเนาะค่ะน้องบักเขือบักแตงค่ะพี่น้องจ๋าถั่วพูต้นหอมแล้วก็ตักซุปหน่อไม้ส้มของเฮาขึ้นเสิร์ฟกันเลยค่ะนี่ค่ะ ได้หลายเด้อค่ะเด้อใส่อันนั้นอันนี้ใส่เข้าไปขวดหนึ่งก็ได้ออกมาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะขวดละยี่สิบบาทค่ะพี่น้องจ๋าหน่อไม้ส้มเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ตักเอาให้มันเมิดๆค่ะพี่น้องจ๋า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆกินกับทอดปลาทูที่แม่น้องวุ้นทอดไว้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูซุปหน่อไม้ส้มของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้คือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ไลหน้าคลิปหน้าจ้า